สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง UNIQUE CAR AUTOS ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับยานยนต์พิเศษ อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีที่ไม่เหมือนใครจากทั่วโลก ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ คุณเคยจินตนาการไหมว่ารถถังที่สร้างมาตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองจะถูกยกเครื่องใหม่และติดตั้งขีปนาวุธรุ่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ใช่ครับเรากำลังพูดถึง Centurion MK ศูนย์จุดห้า ของไทยที่ถูกพัฒนาใหม่ให้เป็นยานเกราะติดขีปนาวุธสุดล้ำในราคาที่คุณอาจคาดไม่ถึง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักแบบละเอียด ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Centurion MK ศูนย์จุดห้า มีจุดเริ่มต้นจากอังกฤษในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มันถูกออกแบบมาเพื่อเป็นรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น และถูกส่งออกไปมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เคยใช้งานรถถังรุ่นนี้มาแล้ว แต่สิ่งที่น่าตกใจคือในปี สองพันยี่สิบหก รถถังที่หลายคนมองว่าเก่าล้าสมัย กลับถูกชุบชีวิตใหม่ด้วยการติดตั้งระบบขีปนาวุธนำวิถี และเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่เต็มรูปแบบ Centurion MK ศูนย์จุดห้า รุ่นดัดแปลงของไทยไม่ได้เป็นเพียงรถถังติดปืนใหญ่แบบเดิมๆ แต่ถูกเปลี่ยนให้เป็น แพลตฟอร์มจู่โจม ที่สามารถรับมือกับศัตรูได้ทั้งบนพื้นดินและบนอากาศ ขีปนาวุธที่ติดตั้งสามารถยิงได้ไกลถึง สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำสูงสุดจากระบบเรดาร์และกล้องจับความร้อนรุ่นใหม่ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือระบบ เอ ไอ ช่วยเล็งเป้าทำให้ลูกเรือไม่ต้องพึ่งพาการเล็งด้วยสายตาเพียงอย่างเดียว แต่สามารถล็อกเป้าและยิงได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่มีการเคลื่อนที่รวดเร็วหรือในเวลากลางคืน พลังการเจาะเกราะสูงสุดเกิน แปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งหมายถึงสามารถทำลายรถถังสมัยใหม่ได้แบบไม่ต้องลังเล ในส่วนของสมรรถนะการเคลื่อนที่รถถังรุ่นนี้ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เก่าอีกต่อไป แต่ถูกอัปเกรดเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่มีกำลังมากกว่า แปดร้อยห้าสิบ แรงม้า ทำความเร็วได้สูงสุดกว่า ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังวิ่งได้ทนทานในสภาพภูมิประเทศที่โหดร้าย เช่นป่าหรือภูเขาซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะ ระบบป้องกันตัวเองก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Centurion MK ศูนย์จุดห้า เวอร์ชันนี้ติดตั้งเกราะ Reactive Armor เสริมรอบคันและยังมาพร้อม Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธ อาร์ พี จี หรือจรวดที่พุ่งเข้ามาโดยอัตโนมัติ เทคโนโลยีนี้ถูกใช้ในรถถังหลักรุ่นใหม่ระดับโลก และไทยก็ได้ใส่มันเข้าไปใน Centurion ที่ถูกชุบชีวิตใหม่ ด้านการสื่อสารก็ไม่น้อยหน้ารถถังนี้มีระบบลิงก์ข้อมูลเข้ากับดาวเทียมทำให้กองบัญชาการสามารถสั่งการและส่งข้อมูลเข้ามาแบบเรียลไทม์ ลูกเรือยังมีหน้าจอดิจิทัลรอบด้าน กล้องอินฟราเรดและเซ็นเซอร์ สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศแย่ เมื่อมองในแง่ของความคุ้มค่าสิ่งที่ทำให้ Centurion MK ศูนย์จุดห้า กลายเป็นข่าวใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก ก็คือราคารถถัง หนึ่ง คันพร้อมอัปเกรดขีปนาวุธอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราว สองร้อย ล้านบาทไทย ถ้าเทียบกับรถถังหลักรุ่นใหม่อย่าง Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ Abrams เอ็ม หนึ่ง เอ สอง ที่มีราคาสูงกว่า แปดถึงสิบ ล้านดอลลาร์ ถือว่า Centurion MK ศูนย์จุดห้า รุ่นอัปเกรดนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามาก เพราะประเทศไทยไม่ต้องลงทุนซื้อรถถังใหม่ทั้งหมด แต่ใช้วิธีนำโครงสร้างเก่ามาปรับปรุงและติดตั้งเทคโนโลยีใหม่เข้าไปแทน นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้ไทยสามารถยกระดับกองทัพโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล และยังคงได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับรถถังยุคใหม่ แต่แน่นอนก็มีข้อโต้แย้งหลายคนบอกว่าต่อให้ติดตั้งขีปนาวุธและระบบทันสมัยแค่ไหน ตัวโครงสร้างของ Centurion MK ศูนย์จุดห้า ก็ยังคงเป็นรถถังจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งไม่อาจทนทานเท่ากับรถถังที่ออกแบบใหม่ล่าสุด แต่หากดูจากมุมการลงทุนการดัดแปลงครั้งนี้ก็ยังถือว่าฉลาดและได้ผลจริง นอกจากนี้การที่ไทยพัฒนา Centurion MK ศูนย์จุดห้า ให้ทันสมัยยังเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศเพื่อนบ้าน ว่ากองทัพไทยมีศักยภาพที่จะปรับตัวและสร้างสมดุลทางทหารในภูมิภาคได้ การลงทุนแบบนี้ไม่ได้เพียงสร้างความแข็งแกร่ง แต่ยังสร้างความมั่นใจต่อประชาชนว่า ประเทศพร้อมปกป้องตัวเองในทุกสถานการณ์ สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้ Centurion MK ศูนย์จุดห้า จะเป็นรถถังอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่มันกลับกลายเป็น อาวุธยุคใหม่ในร่างเก่า ที่สามารถใช้งานได้อีกหลายสิบปีข้างหน้า เสียงบรรยาย Centurion MK ศูนย์จุดห้า ขีปนาวุธของไทยในปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่แค่รถถังเก่าที่ถูกนำกลับมาใช้ แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาที่ชาญฉลาด ลงทุนคุ้มค่าและยังคงทรงพลังบนสมรภูมิ คุณคิดว่าในราคา สองร้อย ล้านบาทไทยต่อคันคุ้มไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง UNIQUE CAR AUTOS ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ